สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับป๋าแดงทำอะไร เดี๋ยวมาดูกันครับ แฮ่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  โอ้เก็บลูกตาลครับ ถึงไหม ถึงไหมโอ้ถึงครับ เอาละครับงานนี้ได้กินลูกตาลแน่นอนมาแล้วครับปึ้มอ้าว ดูครับความฉลาดของป๋าแดงครับ ปกติไม่ถึงนะครับ <laughs> นี่เลย เอาอีกข้างหนึ่ง เราวันนี้เราลงทุนครับ โดยการเอาแมคโครมาเก็บลูกตาลกัน เอาละครับ อันนี้ น่า เพื่อทีมงานโดยเฉพาะครับเพื่อปากเพื่อท้อง เขาแกรู้หรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ยิ้มเลยครับป๋าแดง พูดเล่นครับ อ่ะจะเอาอีกไหม เดี๋ยวไปดูกันครับว่าได้กี่ลูก ได้เยอะไหม อันนี้ทีมงานเรียกร้องมาครับ ป๋าแดงเลยจัดให้ นี่ครับ มาเด้อ ใครอยากมากิน นี่เลยครับ เยอะแยะไปหมดเลย ป๋าแดงจัดให้ครับ วันนี้เรามากิน ตาลหรือลูกตาล สาเขมรก็ดำตะน็อต <laughs> พูดสั้นๆ แต่ได้ใจความ อันนี้ครับ เป็นคนเก็บเลยเดี๋ยว มาดูกันเก็บอ่ะ อ้าว
การปลาเขาเลย
<laughs> เขาว่าแกครับใช่หรือเปล่า ป๋าแดงก็จะจัดการอีก จะเอาอีก ไม่พอ คนเยอะ ข้างบนสุดบนสุด ขึ้นเอาอีกเอาอีก <laughs> ดำ Green ชอบครับอย่างนี้ไม่เคยเห็นครับ แมคโคร เก็บลูกตาล ปกติมีแต่ คนเก็บแหละอันนี้ลงทุนเลย PC 130จัดให้ เรามากินตาลกัน ลูกตาลกัน โอ้ สูงนะครับเนี่ย ป๋าแดงเลยจัดให้เลยครับนี่เลย ความฉลาดของป๋าแดง <laughs> กิน ลูกตาลนี่ก็มีประโยชน์นะครับเย็นๆระบายความร้อนด้วย ทีมงานนี้ไม่ซีเรียสครับ มีแต่สิ่งดีๆนำเสนอให้กับ FC ได้ดูกัน ความฮาและความเสียวอยู่ในคลิปนี้ <laughs> นี่ครับยกล้อเลย ครับมุมนี้สวยมาก มุมนี้สวยเลย ว่าไง เดี๋ยวดูก่อน จะล้มต้นดีไหม จะล้มเลยดีไหมโอ้สวยงามครับ นี่เลย เอาละครับ เราต้องอยู่ไกลๆครับ เพื่อความปลอดภัย โอ้ยเขาบอกว่าแก่กินไม่ได้แล้ว พอแล้วไม่ต้องเอาละ มีแต่อยู่ข้างบนสุดแหละ อ้าว เฮ้ยตกใส่รถไหมเนี่ยโอ้ <laughs> พอแล้วครับไม่ต้องเอาละเสี่ยงอันตราย แล้วตกใส่รถไม่คุ้ม ไปซื้อกินดีกว่าเนาะ <laughs> ไปซื้อกินดีกว่าครับ อ๋อ ลองดูในนี้ก่อน <laughs> เออนี่นุ่ยน้อยเนี่ยอยู่กับเซ็กเนี่ย <laughs> เอาว่าไงปลาแดง จะเอาต่อไหม เพื่อทีมงาน ไม่ต้องแล้วมั้ง มันอยู่สูงเกินครับ นี่เลยสูงเกิน เอาใหม่สิ ยืดได้สุดกี่เมตรไม่รู้ครับเนี่ย FC พอรู้ไหม ว่าสูงสุดกี่เมตร เอา พอละ พอแล้วครับไม่เอาแล้ว แมคโครเก็บลูกตาล จอมลงทุน นี่ พอแล้ว ไม่มีแล้วมีแต่แก่ๆ พอเลย ใช้ไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวมาตักดินต่อเลยดีกว่า นี่ครับทีมงานครับ เดี๋ยวมาดูก่อน อันนี้ใช้ไม่ได้นะมันแก่หมดแล้ว ขนาดลูกเล็กๆยังแก่เลย โอ้ยหมดสิทธิ์หมดสิทธิ์ เอาละกินไม่ได้ครับปลาแดง กินไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวมาใส่ดินต่อเลย หกล้อดำกินใส่ก่อน นะครับหลังจากไม่ประสบความสำเร็จครับ มีแต่ลูกแก่ๆกินไม่ได้ แล้วก็ทำงานต่อเลยครับ ดินก็ใกล้จะหมดแล้วครับเหลืออีกประมาณ50กว่าเที่ยว นี่แซกโซโฟนครับ <laughs> อ่ะเต็มแล้วครับ ไปละ นี่ครับ วันนี้วิ่งอยู่กี่คันเนี่ย6 คันครับ อีก3 คันไปวิ่งกับSK 120ครับ รถมารอ ทางก็ ขรุขระอย่างนี้แหละ นี่ครับเส้นทางขอบสระเลย ต้องขับดีๆครับ เพราะว่าอยู่ติดกับสระ หนูน้อยร้อยท่อ คันสุดท้าย มาสุดท้ายเพื่อนครับ ตรงนี้ก็ทุ่งนาเลยครับเราขุด กลางทุ่งเลยครับกลางทุ่งนา บรรยากาศก็จะแห้งแล้งไปนิดนึง เพราะว่ามีแต่ฝุ่นครับช่วงนี้ ครับใส่ได้แค่เกียร์สอง เกียร์สองเท่านั้นครับ ใส่เกียร์อื่นไม่ได้ เพราะวิ่งเร็วไม่ได้ครับแถวนี้ ทางไม่ค่อยดีครับทาง จะพอดีกับรถเลย บรรยากาศก็อย่างนี้แหละ อยู่โซนอำเภอบ้านกรวดครับ นี่เลยครับที่ดัมหรือว่าหน้างานของเรา ทำถนนนี่เลยครับ ความยาว1 กิโลกับอีก800 เมตรครับ อันนี้คือป้ายที่ทำเสร็จเมื่อขึ้นทางใหม่ๆครับ ขยายทางให้ ได้5 เมตรครับตรงนี้เป็นต้นยางด้วย น่าจะตัดออกครับต้นยางนี้ แต่ว่าถมไปก่อน เพื่อความปลอดภัยของ คนรถ ว่าเราตัดแล้วมันผิดกฎหมายไหม นี่ครับอยู่กับจอห์นเดียครับอยู่กับ หัวหน้าเราเลย
มาอีกสองพอ
เอาอีก2โอเคครับเหลืออีก2เที่ยว งานนี้ก็จบแล้ว
ยังไม่จบ
ห้อยยางบ่ ตรงนี้อีก2เที่ยวดันเลย เดี๋ยวมาดูจอห์นเดียครับฝีมือมากคนนี้
รถไม่แรงหรอกแต่คนแรง
รถไม่แรงแต่คนแรงครับเขาว่าอย่างนั้น ไม่ใช่เสียมืดนะ นี่เสียแคป เสียแคป ฮะ ยกล้อโอ้ยกล้อครับ <laughs> นี่ครับเอาใจเลยครับเอาใจดัม Green เลยชอบแบบนี้ยกล้อ รถไถยกล้อ <laughs> นี่เลยครับ ฝีมือครับคนนี้เคยทำทางมาแล้วกับสทนก ทำคอนกรีตทำอะไรเนี่ยเลยจ้างมาเป็นพิเศษเลย ก็ดันเที่ยวละ30 บาทเหมือนเดิมแหละ ก็ประมาณ 500-600 เที่ยวครับคูณเอา ได้เยอะเหมือนกันครับมารับจ็อบโดยเฉพาะ โอ้ลมแรงมากเลย นี่ครับ โอ้แรงดีครับแรงใช้ได้เลย ขนาด2กองนะครับดันไม่สะทกสะท้าน <laughs>
ป้ายล่ะ
ป้ายพังไปเลย
ผมได้ไหม
<laughs> ถมเลย ขอให้มันครบ5 เมตรขอให้มัน กว้าง5 เมตร เสียทุนครับ อ๋อเดี๋ยวตกทาง คลิปนี้ก็ จบด้วยบารมีพ่อตาแล้วกันขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง6ล้อดั้ม Green ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้6ล้อดั้ม Green นะครับ คลิปนี้ก็ อำลา เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ